ดูดิครับเนี่ยเลี้ยงไว้เบิ่มเลย อ๋อใหญ่โตเบิ่มเลย แต่ว่าก็ต้องยอมเสียกระถาง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมกำลังปลูกไผ่เก้าดาวครับ ดูดิครับ โอ้โหพื้นที่ปลูกนี่สุดยอด มันติดแม่น้ำเลยนะครับอันนี้เวลาช่วงหน้าน้ำน้ำท่วมถึงนะครับ อยู่ที่แปลงนครนายกน้ำท่วมครับแต่ว่าโอ้โหตอนช่วงนี้นะ ดีที่สุดเลยนะครับดินนี่โอ้โห เขาเรียกว่าโคตรดีมีแต่ไส้เดือน ก็ต้องขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะขุดไปทีไร <laughs> ขาดเลยไส้เดือนโอ้โหเราไม่ได้ตั้งใจนี่แหละ อย่างว่าแหละมันจะทำอะไรก็ มันมีแต่ไส้เดือนนะแปลงนี้ อันนี้ปลูก อันนี้เก้าดาวหนามน้อยส่วนใหญ่นะมีรู้สึกจะเก้าดาวโคลัมเบียอยู่ต้นหนึ่งครับ อ่าเราปลูกเป็นแม่พันธุ์แล้วจะพิสูจน์ด้วยเวลาหน้าน้ำนี่ก็อีกเก้าเดือนนะถึงจะน้ำมาท่วมโหดินมันถึงดีเดี๋ยวจะลงพวก ผักไปด้วย นี่เกิดไอเดียแล้วนี่คือพื้นที่ที่ได้งอกเข้ามาโดยประมาณนะหนึ่งงานดูแล้วนะโอ้โหดูนี่ กำลังจะมาสังคายนาพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเดิมไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย สามปีแล้วโอ้โหเสียดายที่ สวยมากครับ ดินดีจริงๆแต่ดูดีติดแม่น้ำเลยโอ้ย เห็นลูกน้องบอกปลาเยอะนะ ลุงกลมมาจับปลาไม่เป็นเลยล่ะซื้ออย่างเดียว นี่อันนี้เขาว่าปลาเยอะมากเนี่ย โอ้โหแล้วก็ดูอีดอนนี้นะแต่เราอย่าคือเอาของเราก่อน <laughs> คิดอีดอนนั้นนะอะไรรู้ไหมปลูกพวกอ่าหัวไชเท้าน่าจะดีมาก ดินดีนะมันก็เป็นเป็นเกาะนะแต่เดี๋ยวเราเอาแปลงของเรานี่แหละ อ่านี่ครับ วันนี้ก็ได้พื้นที่มาเพิ่ม
ของโบราณเลย
อ่านี่
ดังเลยนะ นี่
ไผ่ ไผ่ไอ้นี่ครับ
ไอ้ไฟโบราณเลย
ไผ่เก้าดาวกัวดัวเก้าดาว เก้าดาวอ่าเดี๋ยวจะปลูก
ลืมเตรียมกระสอบทำไงวะ
อ่า มีอะไรแล้วนะสงสัยจะเป็น
สมบัติโบราณ
สมบัติโบราณหรือเปล่าเออมีทองปนมาเปล่ามากับน้ำ นี่ครับโอ้โหเลี้ยงไว้จน ดูดิครับเนี่ยเลี้ยงไว้เบิ่มเลย อ๋อใหญ่โตเบิ่มเลย แต่ว่าก็ต้องยอมเสียกระถางยอมเสียไอ้หลัวนี่หลัวพลาสติกหรือว่าเข่งพลาสติกเอาเอาไม่ออกแล้ว ส่วนกระถางนี่เดี๋ยวลองดูว่ามันจะออกไหม อ่าอันนี้เราก็ปลูกแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มันจริงๆเป็นเพื่อการพิสูจน์มากกว่าพื้นที่มันแค่หน่อยเดียวเอง แต่อยากพิสูจน์ว่ามันแต่ก็คิดว่าคงไม่ตายแน่ เพราะว่าดูเลยครับดินหืมไม่รู้จะมองออกไหมครับนี่ดูจากกล้องนะจะมองออกไหมดินมันดีดีแม่อยากได้ดินแบบนี้นี่ ทำเกษตรอะไรก็เหมาะเลย ร่วนเลยครับ มันร่วนเลย อ่า โอเค อันนี้ก็กำลังจะปลูกแล้วครับไผ่เก้าดาวในสภาพน้ำท่วมถึงครับ ขอบพระคุณในการติดตามนะครับขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ